คลิปนี้นะครับอยากให้หยุดฟังและช่วยกันแชร์นะครับ คุณคิดเห็นยังไงบ้างครับ กับการที่หลายบริษัทใหญ่ๆนะครับ เอาระบบ call center ออก เอาช่องทางการติดต่อบริษัทออกครับ แล้วให้เหลือเป็นช่องทางแชทการส่งตั๋วหรือใช้ AI ในการคุยแทนครับ คือที่ออกมาพูดเรื่องนี้ผมว่าจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสิทธิ์ของผู้บริโภคที่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับระดับชาติที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสนใจแล้วก็อยากให้ภาครัฐนะครับเข้ามาใส่ใจเรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะสคบครับ ตัวอย่างของบริษัทขนาดยักษ์ที่ใช้ AI นะครับหรือใช้การส่งตั๋ว แล้วก็ใช้วิธีการอื่นแทนระบบ call center นะครับมีเยอะมากผมไม่ได้บอกเขาผิดนะครับแต่อยากให้ภาครัฐลงมาดูแลเพราะเป็นส่วนหนึ่งในการคุ้มครองผู้บริโภคครับเห็นตั้งแต่เรื่องของสายการบินแพลตฟอร์มการขายสินค้าครับไปถึงเรื่องของพวกโซเชียลมีเดียแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยครับความน่าสนใจของประเด็นนี้ก็คือว่าหลายๆ ครั้งนะครับบริษัทเหล่านี้อาจจะได้เงินฟรีนะครับในกรณีที่ลูกค้าบางส่วนรู้สึกว่ามันยุ่งยากเหลือเกินหรือมันแก้ปัญหาไม่ได้ทันเวลาก็ต้องยอมทิ้งนะครับเงินจำนวนนี้ไปเลยและเมื่อเราไปอ่านคอมเมนต์บนโซเชียลมีเดียของเขาบางทีนะครับก็ถูก complain เรื่องนี้เยอะนะแต่เขาก็ไม่สนไม่แคร์ครับหลายคนถามว่าแล้วทำไมไม่ไปร้องสคบล่ะครับคือเงินบางทีมัน 2-3 พันพันกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับหรือ 400-500 เนาะการไปทำเรื่องสคบคุณต้องเสียเวลาไปนะมันไม่ได้แบบว่าเริ่มต้นแล้วทำกันง่ายๆแล้วจบง่ายๆนะครับการที่ปล่อยให้ใช้ระบบแบบนี้ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือว่ามีตั้งแต่เรื่องของความล่าช้าในการเคลมนะครับการสื่อสารที่คุยไม่รู้เรื่องเคยไหมส่งข้อมูลไปเท่าไหร่คุยกับ AI แล้วก็คุยไม่รู้เรื่องครับเพราะว่า AI ที่เขาเซตไว้มันก็ยังไม่ได้ฉลาดพอหรือปัญหาบางปัญหาที่ไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ที่เขาเซตเอาไว้มันแก้ไม่ได้และหลายๆครั้งนะครับระบบก็ไม่ได้ตอบกลับหรือว่าชดเชยอะไรคืนกลับมานะครับในสิทธิ์ที่ผู้บริโภคควรจะได้แล้วแบบนี้คุณต้องเอามานั่งคุยกันปะ ผมยังพูดเหมือนเดิมนะครับบริษัทไหนก็ตามที่เข้ามาทำธุรกิจภายในอาณาเขตของประเทศไทยครับก็ต้องเคารพกฎหมายนะครับและกฎของประเทศนั้นๆหลายคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยไปทำนู่นทำนี่แล้วเดี๋ยวเขาออกจากประเทศไปทำยังไงครับก็พูดเหมือนเดิมครับออกไปเลยเพราะว่าผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็มีแพลตฟอร์มใหม่เข้ามาแทนครับหรือว่าคนไทยอาจจะเขียนแพลตฟอร์มเป็นช่องทางใหม่ให้คนไทยทำมาหากินก็ได้ เพราะฉะนั้นเลิกแคร์ครับแคร์สิทธิ์ของตัวเองและผู้บริโภคก่อนครับถามจริงมีกี่คนแล้วที่คุยไม่รู้เรื่องกับระบบ AI แล้วเสียตังค์ไปแล้วไม่ได้คืนเนี่ยยกมือให้ดูหน่อยสิ อยากให้ประเด็นนี้นะครับแชร์ไปถึงพรรคการเมืองสสผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสคบผู้มีหน้าที่กำกับดูแลทีเถอะครับช่วยทำอะไรกับบริษัทเหล่านี้เพราะติดต่อไม่ได้คุยไม่ได้แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่มีระบบในการเข้าถึงอีกต่อไป ผมว่านะของเคสบางบริษัทนะครับเอาผู้เสียหายมารวมๆกันนะผมว่าเผลอๆน้องๆกรณีดีไอคอนนะครับหรือพวกแชร์ลูกโซ่เลยนะที่เสียไปฟรีๆแต่ว่าเขาบอกว่ามันถูกต้องเพราะว่าทำตามระบบไม่ทันเวลาหรือว่าอะไรแบบนี้หรือเป็นเรื่องที่คนยอมโยนทิ้งไปเพราะขี้เกียจไปทำละเนื่องจากว่ามันยุ่งยากเหลือเกินคุยเท่าไหร่คุยไม่รู้เรื่องฝากทีนะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งสัญญาณนะครับไปถึงผู้มีเพราะนี่คือผลประโยชน์ของทุกคนครับในชาติ